สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลปะบ้านศิลปะออนไลน์ ทางช่องทาง YouTube โดยพบกับผมครูแอนธรรมรัตน์มนทาทิพย์แห่งสอนศิลปะบ้านศิลปะ และในวันนี้นะครับเราพบกันในเทปแรก และสำหรับรายการสอนศิลปะบ้านศิลปะออนไลน์ครูแอนจะนำผู้ปกครองทุกท่าน ไปพบกับวิธีการในการสร้างสรรค์งานศิลปะของเด็กๆ ที่จะทำอย่างไรให้เด็กไม่เบื่อในงานศิลปะ มีความแปลกใหม่ มีเทคนิคและวิธีการอย่างไร และก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาเรียนศิลปะกัน เราต้องเข้าใจในความหมายของคำว่าศิลปะกันก่อน ทุกท่านทราบไหมครับว่าศิลปะคืออะไร นิยามความหมายของคำว่าศิลปะนั้น แต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป บางยุคบางสมัยก็จะเห็นพ้องต้องกัน บางสมัยก็จะแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างนะครับ บางยุคบางสมัยก็จะบอกว่าศิลปะคือการเลียนแบบธรรมชาติ ศิลปะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น ศิลปะคือความสวยงาม แต่มีนิยามนิยามหนึ่งนะครับ ที่บอกเกี่ยวกับงานศิลปะว่า ไม่ว่างานศิลปะจะเป็นประเภทงานเพ้นท์งานเขียน งานปั้น งานนั้นๆต้องสามารถยกระดับจิตใจของผู้สร้างสรรค์ผลงาน หรือผู้ดูผลงานให้สูงขึ้นได้ อันนั้นแหละคืองานศิลปะ ดังเช่นคติพจน์ของท่านศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้กล่าวไว้ว่า พวกเธอต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ก่อน จึงมาเรียนศิลปะ ต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิด หรือความเป็นสุนทรียภาพ หรือการเข้าถึงในงานศิลปะ เพราะมนุษย์นั้นนะครับแตกต่างกับสัตว์ตรงที่ว่ามนุษย์สามารถเข้าใจในงานศิลปะได้ เพราะฉะนั้น เราต้องยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นก่อน จึงมาเรียนศิลปะ พร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มเราจะมาเข้าใจในทฤษฎีของงานศิลปะก่อน ก่อนที่เราจะวาดรูปกันเป็นนะครับ เราจะมาเข้าใจในส่วนของทฤษฎีนะครับ ประกอบด้วยจุด เส้น รูปร่าง รูปทรง สี จริงๆแล้วจะมีเยอะกว่านี้นะครับ จริงจริงๆแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของ น้ำหนักแสงเงา พื้นผิวบริเวณว่าง รวมถึงเรื่องความสมดุลความเป็นเอกภาพด้วย แต่เราจะมาเข้าใจหลักห้าประการก่อนคือเรื่องของจุด เส้น รูปร่าง รูปทรง แล้วก็สี เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เรามาศึกษาเรื่องแรกกัน เป็นเรื่องราวของจุด ทราบไหมครับว่าจุดเกิดจากอะไร จุดเกิดจากการที่เราเอาปลายของ ปากกา ปลายของพู่กันหรือดินสอเนี่ย จิ้มลงบนกระดาษที่เป็นพื้นผิวราบ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากกาเมจินะครับ ครูแอนจะเอาปลายปากกาเมจิเนี่ย จิ้มลงบนกระดาษนะครับ ปึ๊บ อ่า ใส่แล้วนะครับ เป็นจุดเล็กๆกลมๆนะครับ จุดเนี่ย จะไม่มีความกว้างความยาว จุดจะมีลักษณะกลมๆ หรือเป็นสี่เหลี่ยมก็ขึ้นอยู่กับวัตถุที่เราได้จิ้มลงบนกระดาษ จุดนะครับเป็นต้นกำเนิดเกิดเส้น กล่าวกันว่าถ้าเกิดจุดเนี่ย เรียงต่อกัน เป็นแถวเป็นแนว ก็จะเป็นเส้น จากจุดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดจุดหนึ่ง ก็เป็นเส้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ในทางงานศิลปะ จุดก็ให้ความรู้สึกได้ ยกตัวอย่างครูแอนจะเขียนเป็นภาพภาพหนึ่งเป็นกรอบกรอบหนึ่งขึ้นมาปึ๊บ ดูช่องแรกนะครับ ช่องที่สอง แล้วก็ช่องที่สาม สามช่องนี้ครูแอนจะจุดลงไปนะครับ อันดับแรกคือนี่คือช่องที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อ่ะจุดลงไป จุดหนึ่ง อีกภาพหนึ่งนะครับ ภาพที่สอง จุดลงไป ภาพที่สาม สามช่องนี้นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป อย่างภาพแรก จะเห็นว่ามีจุดจุดเดียวในช่องนะครับ จะให้ความรู้สึกแบบโดดเดี่ยวอ้างว้าง พอภาพที่สองโอ้โห เริ่มมีจุดสองจุดและมีเพื่อนและเริ่มมีคู่แล้ว ภาพที่สาม นะครับ เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีเกิดความเป็นระเบียบเกิดขึ้น อ่ะมาดูช่องที่สี่ต่อ ช่องที่สี่นะครับ ก็เป็นจุดเช่นเดียวกับช่องที่สามนะครับ แต่ช่องที่สามเนี่ยจะเรียงกัน ให้ความรู้สึกเกิดความเป็นระเบียบเป็นแบบแผน แต่มาช่องที่สี่ จะเป็นการกระจายนะครับ จะให้ความรู้สึกไม่เรียบร้อย มีการกระจายตัว นะครับ มาดูภาพที่ห้า หรือช่องที่ห้า สิบสองจุดเหมือนกันนะครับ นะครับ สิบสองจุด แต่เราจะเห็นนะครับ มีจุดจุดหนึ่งที่ใหญ่กว่านะครับ เหมือนกับว่ามีความเป็นผู้นำเกิดขึ้น มีลูกทีมนะครับ อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ซึ่งเรื่องราวของจุดนะครับ ครูแอนก็ได้ทำเอกสารประกอบนะครับ ประกอบเรื่องราวสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ก็จะให้ความหมายของจุดนะครับ เป็นการอธิบายนิยามความหมายนะครับ รวมถึง ความรู้สึกของจุดด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่อง ของจุดไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงส่วนบนไปแล้วนะครับ มาดูส่วนล่างนะครับ เห็นไหมครับว่าจุดเนี่ย ที่เรียงกันเนี่ยเป็นเรื่องราวของความถี่มีระยะ ทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ ก็เรียงชิดกันนะครับ จนจนเริ่มห่างกันเรื่อยๆนะครับ เป็นการบ่งบอกถึงระยะ หรือว่าเรื่องราวของขนาดจุดที่มีความแตกต่างกันนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกของค่าน้ำหนัก หรือการกระจายตัวการวางลักษณะของจุดก็จะให้ความรู้สึกของเคลื่อนไหว นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ภาพสามภาพล่างนะครับ เป็นภาพเลขาคณิตนะครับ มวลและความหนาแน่นของจุดน่ะก็สามารถทำให้เกิดเป็นค่าน้ำหนักได้เช่นกันนะครับ ซึ่ง น้องๆหนูๆหรือผู้สนใจนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ ครูแอนจะฝาก เป็นเอกสารไว้นะครับ ให้ได้ศึกษาเพิ่มเติมกันครับ
มารู้จัก
เรื่องราวของเส้นดูบ้างนะครับ เส้นเกิดจากอะไรนะครับ เส้นก็เกิดจากการที่เราเอาวัตถุเช่น ดินสอปากกาผู้กันเนี่ยลากนะครับ จากจุดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดจุดหนึ่งจนเป็นกำเนิดเรื่องของเส้น เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องราวของจุดไปแล้วนะครับว่า อ่าที่มาของเส้นน่ะก็มาจาก จากจุดนะครับ จากจุดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ลากไป เป็นเส้นนะครับ หรือว่าจุดเรียงต่อกันเรื่อยๆนะครับ เรียงต่อกัน ก็เป็นเส้นได้เช่นเดียวกัน นะครับ เส้นเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวทะแยงหรือแนวเฉียง เส้นโค้ง เส้นซิกแซก เส้นหยัก หรือเส้นโค้งก้นหอย เส้นคลื่น เส้นอิสระ ทุกเส้นจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเส้นตรงแนวนอน เมื่อกี้ครูแอนลากไปแล้วนะครับ เส้นตรงแนวนอนจะให้ความรู้สึกยังไงครับ เส้นตรงแนวนอนนะครับ จะให้ความรู้สึกที่เรียบ สงบและก็นิ่ง นะครับ ซึ่งต่างจากเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งเราจะให้ความรู้สึกที่มั่นคงแข็งแรง นะฮะ มาเส้นตรงแนวเฉียงดูบ้าง ปึ๊บโอ้โหเฉียงแล้วนะครับ จะให้ความรู้สึกยังไงครับอ่าดูจากที่ครูแอนทำลูกศร ให้ความรู้สึกโหที่อะไรนะลาดชันใช่ไหมครับ มันมีความลาดชัน ยิ่งถ้าเกิดเฉียงลงปุ๊บก็ให้ความรู้สึกที่โอ้โหมัน เทลงมาอย่างรวดเร็วเลย นะครับ ส่วนเส้นโค้ง ให้ความรู้สึกแบบไหนครับ ให้ความรู้สึกที่อ่อนโยนนะครับ มาดูต่อมานะครับ รู้จักกันไหมครับเส้นนี้ เส้นอะไรครับ อ่า อย่างนี้เรียกว่าเส้นซิกแซก หรือเส้นหยักนะครับ จะให้ความรู้สึกแบบไหน ให้ความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจ ใช่ไหมครับ พอมาดูเส้น โค้งวนหรือโค้งก้นหอย ก็จะให้ความรู้สึก เคลื่อนไหว นะครับ จะให้ความรู้สึกที่เคลื่อนไหว พอมาเส้นคลื่นนะครับ ก็เคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ แต่เคลื่อนไหวแบบมีจังหวะ เราจะเห็นได้จากงานจิตรกรรมไทยนะครับ งานจิตรกรรมไทยโดยเฉพาะที่เขาจะเขียนเป็นคลื่นน้ำนะฮะก็จะเขียนเป็นคลื่นน้ำปึ๊บ มาดูนะครับ เส้นอิสระต่อนะครับ เส้นอิสระก็คือเส้นที่ ผู้เขียนน่ะลากไปนะครับ ไม่มีทิศทาง หรือว่าตามใจของผู้ลากเรียกว่าเส้นอิสระ นะครับ อ่าเรื่องราวของเส้นจบแล้วนะครับครูแอนก็ได้ฝากเอกสารไว้เหมือนกันนะครับก็สามารถดูได้ดาวน์โหลดได้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับจะเป็นการบ่งบอกถึง จุดกำเนิดของเส้นนะครับรวมมาถึงความรู้สึกของเส้นด้วยโดยครูแอนจะสรุปย่อออกมานะครับเป็นสองชีตนะครับเพื่อให้ได้ศึกษาเพิ่มเติมกัน นอกจากนั้นนะเส้นเราก็สามารถสร้างเป็นผลงานศิลปะได้นะครับอย่างเช่นเรามีผลงานผลงานหนึ่งยกตัวอย่างเลย นะฮะมีรูปรูปหนึ่งกรอบมาปึ๊บ เราก็ลองลากเส้นดูสิ เฉียงบ้างโค้งบ้าง เส้นแบบ อิสระบ้างนะครับ เส้นตรง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียงเส้นทะแยง เส้นโค้งตัดไปตัดมา โอ้โหได้แล้วนะครับอาจจะดูยุ่งๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลยลงมาลงสีดูนะครับอาจจะใช้สีตามที่เราชอบลงไปก่อนนะครับแต่ละช่องแต่ละช่อง นะครับเดี๋ยวก็จะเกิดเป็นผลงานศิลปะแบบตัวอย่าง แต่อันนี้ครูแอนจะไม่ได้ไม่ได้ลงเลยทีเดียวนะครับครูแอนจะใช้เป็นเส้นที่เป็นสี เขียน ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันกันออกไปนะครับลองฝึกทำกันดูครับเป็นอย่างไรบ้างครับเรื่องราวของจุดและเส้น วันนี้เอาแค่สองอย่างพอคือเรื่องของจุดและเส้น ข้างหน้านะครับเราจะมาเข้าสู่เรื่องราวของรูปร่างรูปทรงแล้วก็สีกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราพบกันแค่นี้ก่อนนะครับพบกันครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ